มันคือฟาร์มยากแท้
อ่ะ นี่เอาไปเลย Smart Shop บริการสุ่มรหัสใน map ต่างๆ ทั้ง Toilet Tower Defense และ Pet Simulator 99 หรือใครที่คิดว่าจะดวงเกลือก็ร้านยังมีบริการไอเทม และทั้งรหัสพร้อมเล่นจาก Toilet Tower Defense รวมถึง gem ใน Pet Simulator 99 และ map อื่นๆ ที่มีบริการขายรหัสอีกมากมาย ก็อย่าลืมอุดหนุนและเข้าไปจับจองกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป พักเรื่องสัตว์ฟาร์มกันบ้างนะฮะ มาเจอกันกับเกม Arm Wrestle Simulator นะครับ มีอัปเดตไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะฮะ เป็นอัปเดต Advent Calendar นะฮะ ก็คือคริสต์มาสทำไมชื่อ Advent <laughs> เอ้ยทำไมชื่ออีเวนต์อย่างนี้ล่ะ Claim Free Reward นะฮะ Every day 23 day free reward to claim นะครับ แล้วก็ UGC อะไรเนี่ย อันนี้ไป อันนี้ผ่านก่อน หัวข้อแรก หัวข้อต่อไป New Christmas Pass บวก 20 OP Reward นะฮะ แล้วก็ Best Friend 6 Best Friend 7 เพชร แล้วก็ New Quest ใหม่ Christmas Arm Limited Best Friend 8 Pet Store นะฮะ New Christmas Spin โอ้โห หลายอย่าง หลายอย่างเลย มาดูอะไรก่อน อย่างแรก ร้านค้า ร้านค้าเหมือนจะมี game pass ใหม่หรือเปล่า game pass ใหม่ไม่มี แต่มีฮิวใหม่ที่เป็น Best Friend 8 Best Friend 8ยังกะ Best Friend 8 นะฮะ แล้วก็ข้างบน pass 2ฮิวคือผมมาไม่ทันรอบแรกอะจริง ๆ แล้วมาไม่ทันรอบแรกนะฮะ ขอเคลมของก่อนBattle Pass ผมหายไปไหนละ Christmas Pass เปลี่ยนใหม่เหรอ เปลี่ยนใหม่อย่างนั้นเหรอ Level Skip โอ้โห โอ้โห ได้ Best Friend นะฮะ ที่เป็นฮิวคริสต์มาสโอ้โห เราต้องอะไรเนี่ย โอ้ย เราต้อง login รายวันฮะ เราถึงจะได้ โอไซ อ๋อ อันนี้แค่ชั่วคราวนะครับ แค่ 30 วัน Pass ขั้นแรกคืออะไร Elf Pass กับ Santa Pass มีอะไรบ้าง กุญแจ พวก coin พวกอะไรต่างๆ ข้างหลังสุดมี Best Friend นะฮะ Best Friend แต่ที่ได้ก็คือกุญแจกับเหรียญนะ อย่างอื่นไม่ได้เลย อันนี้คือเราเลยไปแล้วเรากดรับไม่ได้ฮะ quest นะครับ quest ที่เราต้องทำ quest daily กับ quest weekly นะฮะ รายสัปดาห์กับรายวัน แล้วก็ spin ใช้เหรียญในการแลก10 เหรียญเท่ากับ1 spin limited นะฮะ ไป เราไปดูกันด่านอีเวนต์อยู่ไหน อยู่นี่เลย quest มันมีแขนใหม่ใช่ไหมแขวนนี่ โอ้โห ใช้นี่ด้วยซ้ำ มาดูเปอร์เซ็นต์กัน 2,000% 0.05 1,400% 1%เท่ากับ 700 ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ถามว่าสูงกว่าเพื่อนไหมสูงกว่าเพื่อนนะครับ แต่มันไม่ค่อยเท่าไหร่ เดี๋ยวมันยังล็อกอยู่ ยังล็อกอยู่ฮะ เดี๋ยวมีเสียงด้วย เราต้องไล่ทำ quest ใช่ไหมเนี่ย quest อันนี้เขาให้ทำอะไรทำไมผมมองไม่เห็นข้างบนวะ Get Arm Case Key ต้องหา key 200 อันเหรอครับ Golden Pet Hat Egg 750 โอเค 750 ใครเราปิดไว้ก่อน ใช่ไหมกดดูก่อนนะฮะ กดดูก่อน ใช่ด้วย ได้ 15 เหรียญมา Complete แล้วนะฮะ quest ถัดไปที่ผมอยากทำก็คือนี่ Golden Arm นะครับครับ Golden Arm 250 อัน Golden Arm เราไปที่ด่านที่ 2 เพื่อ craft เป็น Golden กัน แล้วเราก็จะเปิดกล่องแขนไปเรื่อยๆ อยากจะรู้ว่าสำหรับกล่องแขนกุญแจมันหาจากที่ไหนได้นะฮะกดออกกดออก back นี่ มีเปอร์เซ็นต์จากที่ไหนบ้าง เปอร์เซ็นต์last Christmas อ่ะไม่มีการหาคริสต์มาสเหรอทำไมอ่ะ แล้วหาจากไหนอ่ะมันต้องทำ quest หรือเปล่า หรือยังไง ซื้อกุญแจได้ไหมซื้อกุญแจได้ไหมเคมก่อน นี่ไงกุญแจ เราต้องหมุนเอาเหรอ ฟรี1 spin 47 นาที โอ้โห นานมากครับเป็น golden 250 อันนะครับ อย่างแรกเลยคือเราจะเปิดอันนี้เลย ไม่ใช่สิ เปิดออมาเลยเอาเปิดอันนี้ดีกว่า พอเสร็จแล้วเราก็ไปรวม ถ้ารวมไม่ติดน่าจะไม่นับ ดีนะมันไม่ต้องรอฮะ เรา craft ไปเรื่อยๆจนครบ 250 อันเดี๋ยวเรากลับมา เปิดเสร็จแล้ว แล้วยังไงต่อ มันมี quest หลาย quest เลยนะครับ ที่ผมไล่ทำอยู่ก็คือ อันนี้ก็เอาเข้าเครื่องไปแล้วนะฮะ นี่เข้าเครื่องไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็มี quest อีก quest หนึ่งเปิดระดับ rare นะครับ ให้ได้ 12,000 ตัวได้ 350 แต่พวกฟาร์มเดี๋ยวเราเอาไว้ทีหลัง เรามาดูตรงนี้ก่อนนะฮะ ที่มันเป็น spin ผมเพิ่งสังเกตนะครับว่ามันมีการอัปเกรด อัปเกรดใช้ 25 เหรียญ อัปเกรดเพื่อให้ของที่อยู่ใน spin ดีขึ้นอย่างนั้นเหรอเอาลองอัพดู โอ้ มันต้องเป็นเลเวลฮะ อัพไปขั้นหนึ่ง50 ลองดู ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย อีกขั้นหนึ่ง75 นะฮะ แต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เราซื้อนี่ก่อน 10 spin นะครับ 10 spin 100 10 spin แล้วก็ 75 มันได้อะไรเอ่ยผมยังไม่เห็นผลนะฮะ อ๋อ นี่เขาบวกเปอร์เซ็นต์ luck ให้เรานะครับ แต่ก็ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่เนาะ มา เราลอง spin ดูกัน เรามี 20 spin นะฮะ spin ออกมาเลย ทีละ spin ก่อนดีกว่า คูณ1 can คูณ1คูณ1คือยังไงอะอ๋อ คือที่เรามีครับ มันจะคูณไปอีก1โอเค โอเค อันนี้ <laughs> มันจะคูณไปเรื่อยๆเหรอ นี่ขึ้นมา 13 แล้ว โอ้โห 90% คูณ1อีกแล้ว โอ้โห เป็น 17 แล้วฮะ คูณ3เป็น 18ทำไมคูณ3ได้มาแค่อันเดียวอะอ๋อ เรามีไม่ถึง100มันเลยขึ้นทีละอันทีละอัน เรามีไม่ถึง100ครับ แต่ 10 อันก็ต้องขึ้น เออว่ะ ใช่ คูณ1ไม่ใช่ อ๋อ ได้ 1 อัน เดี๋ยวผมงงแล้ว <chuckles> แต่เมื่อกี้เราได้ 3 อันนะ มันคือยังไงกันแน่ เนี่ยเมื่อกี้เราได้อันนี้มันก็ขึ้นมาแค่อันเดียวนะฮะ หมดไปแล้ว 10 อัน ได้แต่คูณ 1 อันนี้ best friend 8 เลยนะฮะ 1 ใน 100,000 อันนี้ best friend 7 1 ใน 10,000 กุญแจเรายังไม่ได้เลยด้วยซ้ำและอันเดิมหมดเลยฮะ ได้อันเดิมรัวๆ อีก 3 อันสุดท้ายฮะ หมด ได้แต่อันเนี้ย ได้แต่ 2 อันเนี้ย <chuckles> อันนี้ได้ไปรอบเดียวเอง เราเหมือนเราจะต้องอัปเกรดตรงนี้เยอะๆหน่อย เพราะว่ามันเปอร์เซ็นต์น้อยอะ เปอร์เซ็นต์มันน้อยนะฮะ แต่ผมลองอัปเกรดไปแล้วเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เห็นเพิ่มเลย โอ้โห นี่เคมได้ เคม spin ได้อีก 5 ฮะ เคมได้อีก 75 แล้วก็อันนี้ได้อีก 10 ข้างล่างอีก 10 250 โอ้ ข้างล่างก็น่าสนใจนะ ข้างล่างก็น่าสนใจเหมือนกัน มีเลเวลถึง เลเวลเท่าไหร่เนี่ย 20 ฮะ มีเลเวลถึง 20 เราได้อะไรด้วยซานต้ามีเหรียญอยู่อีก 100 นะครับ แล้วก็มี spin อยู่อีก 15 มาอีก 15 เดี๋ยวเรากด spin all ไปเลย อัปเกรดก่อน 100 ปุ๊บ บวก 1 luck ก็ยังเปอร์เซ็นต์ก็ยังเท่าเดิมอยู่ ผมงง spin all โอ้โห เฮ้ยมีอะไรอีกไหม หลังจากนี้มันจะไม่มีแล้วนะฮะ เรามี spin ตรงนี้อยู่ มัน spin ได้ทีละอันอ่ะ มันอีกนานเลยอ่ะ มันจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะ เรายังไม่ได้กุญแจมาเลย และอันนี้กล่องใช้ 10 เหรียญ โอเค เรารอได้กุญแจก่อน กุญแจก็คือการสุ่มได้ แต่มันยากอ่ะ Create Event อันนี้ไม่เปิดต่อแล้วนะฮะ พอแล้ว ไป เราไปดูในโซนอีเวนต์กันก่อนดีกว่า เฮ้ย เสียงเพลง ขออนุญาตปิดเพลงนะฮะ เสียงเพลงมันเป็นเสียงเพลงคริสต์มาส ผมไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า Snow Storm Event อีก 2 วันเหรอ เอ้ย 2 นาที อ๋อ มันเป็นนับเป็นนาที Santa Event อันนี้คืออะไร เราต้อง สู้ได้ แล้วได้ win มา ได้ win แล้วอะไร Event Egg อ๋อ นี่มันมี Event Egg ใหม่ อันนี้เป็น part ที่ 2 นะครับ ผมลืมบอก นี่ มีตัวคูณ 3 ล้าน แต่เป็น Best Friend 7 กับ Best Friend 6 ของเก่ายังเปิดไม่หมดเลยดูดิ อันนี้เป็นพลังเท่า อ๋อ มายืนเปิดตรงนี้นี่เอง เพื่ออะไร แล้วเดี๋ยวเรารออีก 2 นาทีนะฮะ ดูดีว่ามันจะมีอะไร เดี๋ยว อีเวนต์มาแล้ว อีเวนต์มาแล้ว แป๊บนึง แจ้งเตือน โอ้ นี่ ต่อยฮะ ต่อย เอ้า เมาส์หาย ต่อย ต่อยแล้วสุ่มของเหรอ ต่อยแล้วสุ่มของ โอเค อันนี้ระดับ baby บวก 10M อ๋อ นี่คือการซื้อ อ๋อ อันนี้เขาจะให้ซื้อฮะ แล้วเขาจะเปลี่ยนทุกๆ กี่ชั่วโมงก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้เหลือชั่วโมง 1 ชั่วโมงกับอีก 20 นาที ได้ diamond key ได้ candy 60 candy 20 อ๋อ โอเค เดี๋ยว เอ้า อยู่ดีก็ได้ drop มา Best Friend 7 ใส่ดิ อยู่ไหนเนี่ยแป๊บนึงนะ อยู่ดีผมก็ได้ drop มาครับ Best Friend 7โอ้โห ตัวติดหนึ่ง <laughs> มองแทบไม่เห็น อันนี้ Best Friend 7 ฮะ อันนี้ Best Friend 8 14,000 โอ้ อันนี้ Best Friend 7 เราซื้อได้เลย โอเค เราสร้างทีม Best Friend ได้แล้ว สบายใจ แต่ก็เก็บยากอยู่นะ candy ผมว่าต้องเก็บจากภารกิจ แต่ภารกิจก็เก็บยากอยู่ดีฮะ ความยากอยู่นะ เราน่าจะต้องทำ quest นะฮะ ถึงจะได้มาง่ายๆ นี่คือผมยืนต่อยมานานมาก ได้มาแค่นี้ 2,000 น่าต้องทำ quest ดูดิ quest แป๊บเดียวก็ได้ 3,500 แล้ว เท่าไหร่นะ 30,000 วะ 32,000 Best Friend 8 แต่ถ้าซื้อก็ซื้อฝั่งนี้ดีกว่า ได้ Best Friend 7 เหมือนกัน แต่พลังจะน้อยหน่อย สำหรับใครที่ไม่ต้องการพลังก็ฝั่งนี้เลยฮะ เอาเป็นงี้ดีกว่า เดี๋ยวเราอะไปฟาร์มไข่มาเยอะๆนะครับ แล้วเปิดหาเจ้าตัวนี้ให้มันได้ candy tip นะฮะ เป็นการบวก candy เพื่อที่จะเอามาสู้ เอามาหา candy เพิ่มเติมให้เยอะกว่านี้นะฮะ ฟาร์มมาได้สักพักใหญ่ๆ ใหญ่มากๆนะฮะ ตอนนี้เรามีไข่อีเวนต์อยู่ที่ 5,785 ฟอง เราจะมาหาตัวนี้กันนะครับ เพราะว่ามันเพิ่ม candy จริงๆ เราเคยมี candy อยู่นะ เราเคยมีตัวที่คูณ candy อยู่นะ แต่เราลบหมดไปแล้วผมไม่น่าเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่านะฮะ เผลอๆ อยากได้ตัวนี้ด้วย 1 ใน 25,000 เราใส่ทีม lucky ไปนะครับ ทีม luck ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ boost ไม่น่าใช้เยอะหรอก 5,000 น่าจะไม่ถึงชั่วโมง auto เปิดหมดและเฮ้ย เราได้ candy มาจากไหน อ๋อ เมื่อกี้เราไปต่อยมา เปิดมาแล้วนะครับ ได้ไหม ชื่ออะไรนะ จิก เอ้ย ได้หลายตัวเลยด้วย ได้ candy มา เดี๋ยวเราลองถอดสัตว์ออกให้หมดก่อนนะฮะ เวทแล้วอัน UQR แล้วก็ต่อย candy 20 candy ใช่ไหม มันจะได้แบบสุ่มได้ไหม ลองดูนะครับอันนี้ best friend ไม่เอา เราใส่ที่เป็น candy อย่างเดียวนะครับ ได้มา 3 ตัวเองเหรอ โอ้โห เดี๋ยวมันจะต้องฟาร์มเพิ่มนอกรอบ ต่อยปุ๊บ อันนี้ไม่ได้ candy 80 candy 26 candy ได้ มันบวก เพราะปกติเมื่อกี้เราจะได้แค่ 20 candy นะฮะ เป็นเปอร์เซ็นต์บวก candy แน่เลย จาก 20 ได้ 26 นะครับ โอเค ถ้าเราหาทั้งทีมก็น่าจะได้ง่ายขึ้น และตอนนี้นะฮะ เราต้องไปฟาร์มหาไข่เยอะๆเลย 26 candy มันจะต้องฟาร์มหาไข่เยอะมากๆ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ขอพอเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมไปฟาร์มมาเยอะๆเลยเพื่อหาเจ้าตัวนี้นะครับ เราจะมาสร้างทีม candy กัน แล้วก็มาซื้อเจ้า Best Friend 8ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ นี่ ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับ ตอนนี้นะฮะผมมีกลุ่มเป็นของตัวเองแล้วนะฮะ เป็นกลุ่มจากเกม Roblox นะฮะ ใครก็สามารถเข้ามาจอยกลุ่มกันได้นะครับ ชื่อกลุ่มว่า FLFY แล้วก็ใน store นะฮะ มีคอลเลกชันเสื้อสวยๆ มากมายนะฮะ ผมจะลงอยู่เรื่อยๆนะครับ มีทั้งสีดำและสีขาว มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย อย่าลืมจอยกลุ่มเข้ามาเยอะๆ แล้วก็อุดหนุนเสื้อสวยๆได้นะฮะ